ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย รวมไปถึงพื้นที่ในจังหวัดนครพนม ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งร้อย คน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งเพื่อลดปัจจัยเสี่ยง และลดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงให้สถานศึกษาเลื่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของจังหวัดนครพนม ช่วงเวลาที่โรคโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงเวลาที่จะต้องเปิดภาคเรียน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม จึงได้กำหนดนโยบาย และดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับการเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นไปตามมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และจังหวัดนครพนม อีกทั้งกำหนดมาตรการป้องกัน และเตรียมรับมือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลังเปิดภาคเรียน ดังนี้ หลักปฏิบัติในสถานศึกษา เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์ ปฏิบัติตามมาตรการ S M H S C R S Screening การคัดกรองวัดไข้ M Mask การสวมหน้ากากอนามัย H Hand การล้างมือบ่อยๆ S Social Distancing การเว้นระยะห่าง C Cleaning การทำความสะอาด R Reducing การลดความแออัด มาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อรองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม และประเมินตนเองผ่านระบบไทยสต็อปโควิด ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โดยดำเนินการดังนี้ จัดให้มีทีมรับผิดชอบทางด้านโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการติดตามสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการประชาสัมพันธ์มาตรการต่างๆ ตามที่จังหวัดนครพนมกำหนด เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการทราบ ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีการสำรวจ และจัดทำรายชื่อนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง มีโรคประจำตัว หรือเดินทางไปยังจังหวัดพื้นที่เสี่ยง ให้เดินทางกลับเข้าพื้นที่ก่อนเปิดภาคเรียน และกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตามมาตรการที่กำหนด จัดให้มีจุดคัดกรองตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียน โดยผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาทุกคน ต้องได้รับการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย หากพบว่ามีนักเรียน ผู้ปกครอง ผู้มาติดต่อราชการ ที่มีอาการคล้ายโควิด สิบเก้า จะทำการแยกตัว และติดต่อผู้ปกครองมารับ หรือให้เดินทางกลับ ทุกคนที่เข้ามาในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษาอย่างเพียงพอ ทั่วถึง เพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาในสถานศึกษาได้ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ อย่างน้อยนาน ยี่สิบ วินาที จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเครื่องวัดอุณหภูมิ น้ำยาฆ่าเชื้อ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สบู่เหลวล้างมือ เพื่อจัดเตรียมสำหรับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาอย่างทั่วถึงเพียงพอ จัดห้องเรียนหรือกิจกรรม โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร จัดสถานที่โดยเว้นระยะห่างให้ชัดเจน มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการเว้นระยะห่างระหว่างกัน โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณโรงอาหาร ซึ่งเป็นบริเวณที่นักเรียนต้องรับประทานอาหารกลางวัน เพราะไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาจำนวนมาก เช่นการจัดทำระบบการสมัครและรายงานตัวเข้าเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในรูปแบบออนไลน์ พร้อมทั้งยังเป็นช่องทางติดต่อระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องพักครู อาคารเรียน และบริเวณต่างๆในโรงเรียนโดยเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของโต๊ะ เก้าอี้ และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเปิดภาคเรียน ในช่วงเปิดภาคเรียน กำหนดให้มีการทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โต๊ะ เก้าอี้ และผิวสัมผัสต่างๆ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้าเรียน ช่วงพักเที่ยง หรือหลังเลิกเรียนทุกวัน มีการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ ประตู หน้าต่าง ให้มีความปลอดภัย เพื่อให้ครู นักเรียน สามารถใช้งานในช่วงเปิดภาคเรียน กำหนดการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น หรือเหลื่อมเวลาทำกิจกรรม และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมรวมตัวเป็นกลุ่ม เพื่อลดความแออัด โดยกำหนดให้มีการจัดห้องเรียนห้องละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า คน ตามปริมาณของนักเรียนในชั้นเรียนนั้น เพื่อเป็นการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล กำหนดให้คุณครูและนักเรียน จัดเตรียมและปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป บันทึกการทดลองสอนออนไลน์ ผ่านระบบที่สร้างขึ้น มีการนิเทศติดตามการเรียนการสอนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังเป็นช่องทางในการสอบถามสภาพปัญหาต่างๆ ที่อาจเป็นผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือนักเรียนต่อไป กำหนดให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา Work from Home หรือการทำงานที่บ้าน โดยมีการกำหนดเวรยามรักษาการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ตามความเหมาะสม และบันทึกการปฏิบัติงานผ่านระบบออนไลน์มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีหลักฐานชัดเจน ประสานและแสวงหาแหล่งทุนสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่นท้องถิ่น ห้างร้าน เป็นต้น หรือมีการบริหารจัดการด้านการเงิน เพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้เกิดความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุด จากการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ที่ได้ดำเนินการอย่างเต็มความสามารถ พร้อมทั้งสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และนักเรียน ทำให้การดำเนินการเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นักเรียนได้รับความรู้ที่มีคุณภาพ และความปลอดภัยเหมือนการเรียนในสภาวะปกติ แม้จะมีปัญหาอุปสรรค โรงเรียนก็พร้อมจะแก้ไข และฝ่าฟันปัญหากันให้ได้มากที่สุด เพื่อลูกๆอุ่มเม่าประชาสรรค์ทุกคน ดังเช่นคำว่า โรงเรียนหยุดเรียนได้ แต่ความรู้หยุดไม่ได้